พร้อมแล้วจุดเลยนะครับพร้อมพร้อม สายพร้อมนะครับไปแล้วครับพอแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ไป วัดคลองหลวงท่านนายกอเนก ไปแล้ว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 
โทษนะ เนี่ยน้อง
ฟังภาษายังไม่ได้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีลูกหนูนะหลวงพี่
ไปเว้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวลุง
บอกแล้วว่าบอก ไปกันไหน ไปกันไหน ไป โอ้ย น้ำบา
ตังไม่ได้
จะไปได้ได้ไงก็ไม่โดนอะไรเลย
ตังไม่เอาเว้ย เอาจากวัดแหวนจุดแล้วครับจากวัดแหวนจุดเลยนนทนครทั้งคู่นะครับ ไปแล้วครับมาแล้วไว้เอาไว้
โอ้ย ไป
ต้นตาลไว้ต้นตาลแห่งรปท
ระวัง พร้อมแล้วจุดเลย ให้มันไปกันเด่นไปเลยสองยอดเลยล่ะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับเอาละไว้สตาร์ทไปแล้ววัดไปแล้วเว้ย
เอาพอกันเลยแล้ว เอาไว้ ไม่เคยจุดพร้อมกันไว้
เอา
เอาไปเลย
ไป
ใครออกกันไว้เอาไปเลย เว้ย วัดไป เฮ้ยวัดเว้ยไว้ดินตาม เอาต่อไป ต่อไป โอ้ย วัดปรมัย สายที่หนึ่ง วัดชินวราราม
วัดจริงครับวัดจินวรารามพระอารามหลวงครับหลวงพ่อมงคลวรประการ
เมื่อวานสมเด็จพระสังฆราชก็จุด โอ้ย ตึ้ม เรียบร้อย
มันรอแดงอยู่แดงครับต่อเลย
ไป จุด
ครับไป
เราก็ค่อยเล่นมันจะไม่อันตราย
ครับจะมาสู้กัน
เอาเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ไป
นะ แดงแดงแดง
เอาแดงแดง
แดงแดง
ไปแล้ว ไว้แดงแรงดี ไว้แดงแรงดี
ไป
ไม่ได้อะไรเลย
จุดเลยครับจุดแล้วครับวัดกลาง
เอาวัดกลางของสี่ ออกไป วัดบางกูวัดใน กำลังจุดอยู่ โอ้ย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 
ไป ครับ
ไฟแรง แรง
ตามหลวงครับ
โอ้เจ้าคณะจังหวัด
ตอนนี้ท่านไม่สบายครับ
ตาไม่ดี
จะตาไม่ดีแล้วมือไม่ดี
โอ้ ไปวัดธรรมกาย
ทำมาเกินแล้วตอนนี้ท่าน
โอ้ ย ต่อไปวัดไหนก็สู้
ไปแล้วครับ ใช่ใช่ มาแล้ววะ
วัดโส โอ้ย
ไปแล้วเว้ยไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
จ่าแล้วครับจ่าแล้ว
วัดเขียนเกต พร้อมแล้วจุดเลย
ครับไปแล้วครับวัดเขียนเกตไปแล้วครับไปแล้วครับเฮ้ย
ปีนี้ พี่แดงไม่มาเลยพี่แดง ไปแล้ว ว่าแล้ว
ต่อแล้วครับ
ลูกทอง
วัดวัดทางเจอแล้วครับไปแล้วครับ
หยุดแล้ว บ่มีแต่ทอง ไป แล้ว ไปแล้ว
นี่นะครับที่ไอ้สูงนิดนึง
เฮ้ยโอ้
วัดอะไรครับวัดตลาดใต้
ตลาดใต้
ครับวัดโอ้โห ทำไมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มาตุ้มตั้มตุ้มตั้มไปหมด เดี๋ยวถ้าบึงไง เฮ้ยมีตัง ตาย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 
ยัง
ไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปได้แค่ไหนโอ้ยแรงเลย
เอา เอาถึงไม่ถึงอ่ะ เล่นของแล้วเล่นของแล้ว
ไม่ว่า
เที่ยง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  เห็นไหม
โอ้
อาจารย์ยังหนีแล้วใครจะอยู่
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูไปแล้ว
อาจารย์ยังหนีแล้วใครจะอยู่ อาจารย์ไปอาจารย์ ออกมาหน่อยเฮ้ เฮ้ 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 มาเสียงบ้ามาแล้ว เฮ้ยไป ไอ้ห่าเอ้ย